ก็จะมี mark เห็น mark ไหมครับเพลาลูกเบี้ยว
ครับ
เห็นไหม
มาหนึ่งจุด
เห็นไหมอันนี้กล้องเห็นนะครับนี่ mark นะครับ ทีนี้ เราก็จะ เอาเพลาลูกเบี้ยวเข้าไปให้มันตรงจุด ตำแหน่งเห็นไหมครับตรงแล้ว อันนี้เอาเฟืองแนบก่อน ตรงกับเพลาข้อเบี่ยงเลยใช่ไหมครับทีนี้เราก็เลื่อนแกนหา นะครับ นะพอตรงแล้วปุ๊บเราก็ค่อยขยับเข้าไป พอขยับเข้าไปตรงนี้เราใส่ปิ้นล็อกไว้รอแล้วใช่ไหมครับเราก็เลื่อนปิ้นล็อก มามาล็อก ล็อกขันด้วยโบนเบอร์สิบ ถ้าขันปอนก็อยู่เก้าสิบกิโลกรัมเซนติเมตรนะครับตรงนี้เห็นไหมตรงนี้ เราจะเอามาตรงกับ เฟืองสะพานแต่ว่าก่อนที่จะใส่เฟืองสะพานตัวนี้ เราต้องใส่เพลาสมดุลก่อนนะครับพอสมดุลปุ๊บแล้วเราค่อยมาตั้ง มาร์คเฟืองสะพานให้ตรงกับ